สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย กับช่อง Star Payakorn โดยท่านต้องผูกดวงวางลัคนาให้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ด้วยการใช้โปรแกรมหรือแอปผูกดวงที่ให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกดลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ให้บริการผูกดวง เพื่อความแม่นยำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเดือนปี พ.ศ. และเวลาเกิด รวมทั้งสถานที่เกิด หรือท่านสามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดไว้ในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อรับการผูกดวงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก่อนจะรับฟังคำพยากรณ์สรุปภาพรวมดวงชะตาประจำปี 2564 ขอความกรุณาจากท่านช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สรุปภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำปี 2564 ชาวลัคนาราศีกันย์เมื่อพิจารณาเกณฑ์ดาวพฤหัสบดี โคจรตั้งแต่ต้นปีถึงวันที่ 29 มีนาคม และช่วงวันที่ 28 กันยายน ถึง 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศีมังกรภพปุตตะ ส่งผลดีให้คุณจะได้บุตรบริวารเพิ่มขึ้น บุตรบริวารประสบความสำเร็จสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นหลักฐานมั่นคง จะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ สมหวังในความรัก ได้คู่ครองคนรักที่มีนิสัยเหมือนเด็กแต่มีสติปัญญาดี จะมีงานใหม่เข้ามาให้ทำ จะได้รับการยอมรับจากบุคคลรอบข้าง มีโชคลาภ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น กิจการงานประสบความสำเร็จกำไรงอกงาม จะริเริ่มลงทุนร่วมหุ้นจนทำให้เกิดโชคลาภ ส่วนในช่วงวันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 28 กันยายน และช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศีกุมภพอริ มีเรื่องทะเลาะกับคู่ครอง หุ้นส่วน เพศตรงข้าม มีโอกาสได้ใช้ความรู้ในการแก้ไขปัญหา ระวังขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา ผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเหมือนก่อน การใช้ความรู้ความสามารถทางวิชาชีพ ระวังอาจผิดพลาดกลายเป็นปัญหาให้แก้ไขต่อเนื่อง ควรดูแลสุขภาพผู้ใหญ่ให้ดี การงานเจริญก้าวหน้า ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนดีขึ้น การได้โชคลาภต้องใช้ความรู้ความสามารถต่อสู้แข่งขัน จึงจะประสบความสำเร็จ ระวังการเงิน ผู้ใหญ่ทำให้ร้อนใจ ระวังจะมีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้น เมื่อพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกรภพปุตตะ จะได้สิ่งใหม่ๆ ความรักใหม่ ได้บุตรบริวาร ได้หลักทรัพย์ สามารถสร้างหลักฐานได้ แต่จะพบกับปัญหาความยุ่งยากหนักใจจากคู่ครอง หุ้นส่วน เพศตรงข้าม บุตรบริวาร คนใต้บังคับบัญชา ที่ต้องช่วยกันแก้ไข จะพบรักใหม่ที่แตกต่าง มีตำหนิ แตกต่างอายุ ต่างถิ่นต่างแดน การร่วมลงทุนใหม่ควรพิจารณาให้รอบคอบ ทั้งตนเองและคู่ครอง เมื่อพิจารณาเกณฑ์การโคจรของพระราหูต้นปีถึงสิ้นปี พระราหูโคจรอยู่ในราศีพฤษภในภพสุภะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ภายในบ้าน ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง ต้องต่อสู้แข่งขันแล้วจะประสบความสำเร็จ ได้รับเกียรติยศชื่อเสียง มีการลงทุนค้าขายกับคนต่างถิ่นต่างแดน บุตรบริวารคนในครอบครัวมีเกณฑ์เดินทางไกล จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่ภายในบ้านที่ดีขึ้น จะมีภาระหน้าที่ปกครองดูแลคนในบ้านให้เรียบร้อย จะมีโอกาสได้เดินทางไกล หรืออาจมีคนทางไกลเดินทางมาหา มีการพบปะติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดน ควรระวังผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย และนี่คือคำพยากรณ์สรุปภาพรวมดวงชะตา ประจำปี 2564 เพื่อให้ทุกท่านใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปี 2564 ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง และก้าวเดินต่อไปด้วยพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง ขอบคุณและสวัสดีครับ